พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่5สุนักขัตตสูตร สูตรว่าด้วยสุนักขัตตลิชวี พระผู้มีพระภาคประทับณศาลาเรือนยอดในป่าใหญ่ใกล้กรุงเวสาลี สมัยนั้นภิกษุหลายรูปพยากรณ์อรหัตผลในสำนักพระผู้มีพระภาค คือพูดว่าตนเป็นพระอรหันต์ สุนักขัตตลิชวีได้ทราบจึงเข้าไปกราบทูลถามว่า ภิกษุพวกนั้นพยากรณ์โดยชอบคือได้บรรลุจริงๆหรือสำคัญผิดว่าได้บรรลุ ตรัสตอบว่ามีทั้งสองประเภทแต่ประเภทที่สำคัญผิดว่าได้บรรลุ ตถาคตก็คิดว่าจะแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น ส่วนผู้ที่แต่งปัญหาเข้ามาถามตถาคตเพื่อลองดี แม้ตถาคตคิดว่าจะแสดงธรรมแก่เขาความคิดนั้นก็เป็นอย่างอื่น คือรู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดอีกฝ่ายหนึ่งตั้งอยู่ในอิจฉาจารคือมีความอยากความปรารถนาเป็นตัวนำ เมื่อสุนัขขัตตาลิชวีกราบทูลขอให้ทรงแสดงธรรมเพื่อภิกษุทั้งหลายจะได้ทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงเรื่องกามห้าคือรูปเสียงเป็นต้น ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ชอบใจ แล้วทรงแสดงถึงฐานะที่อาจเป็นไปได้ที่บุคคลผู้น้อมใจไปในโลกามิตรคือเหยื่อล่อของโลกมีรูปเสียงเป็นต้น ย่อมพูดย่อมตรึกตรองแต่เรื่องประเภทนั้น คบบุคคลที่น้อมจิตไปในโลกามิตรด้วยกัน ไม่สนใจฟังถ้อยคำที่เนื่องด้วยฌานสมาบัติที่เป็นอเนนชะคือไม่หวั่นไหว ไม่คบบุคคลที่มีใจน้อมไปในอาเนนชะนั้น จึงพึงทราบได้ว่าเป็นผู้น้อมไปในโลกามิตร ครั้นแล้วได้ทรงแสดงต่อไปถึงฐานะที่อาจเป็นไปได้ที่ผู้น้อมจิตไปในอาเนนชะ ในอากินจัญญายตนะหรืออรูปสมาบัติที่สาม ในเนวสัญญานาสัญญายตนะหรืออรูปสมาบัติที่สี่ และในสัมมานิพพานคือสภาพที่ดับกิเลสและความทุกข์โดยชอบ แต่ละข้อย่อมพูดย่อมตรึกตรองแต่เรื่องที่ตนสนใจ ไม่สนใจฟังในเรื่องที่ต่ำกว่า จึงพึงทราบได้ว่าเป็นผู้น้อมไปในอาเนนชะ ในอากินจัญญายตนะเป็นต้นจนถึงสัมมานิพพาน แล้วทรงแสดงถึงฐานะที่อาจเป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปรู้ว่า ลูกศรคือตัณหาอันพระสมณะหรือพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ พิษร้ายคืออวิชชาย่อมกำเริบเพราะฉันทราคะคือความกำหนัดเพราะพอใจ และพยาบาทคือความคิดปองร้าย ถ้าละลูกศรคือตัณหาได้นำพิษร้ายคืออวิชชาออกได้ ตนก็จะน้อมไปในสัมมานิพพาน แต่ก็ประกอบเนืองๆในทางที่แสลงต่อสัมมานิพพาน จึงถูกราคะครอบงำจิตถึงความตายจากศาสนา หรือทุกปางตายคือต้องอาบัติเศร้าหมองอื่นๆและทรงแสดงภิกษุที่ตรงกันข้าม คือรู้แล้วไม่ประกอบเนืองๆในทางที่แสลงต่อสัมมานิพพานจึงไม่เป็นเช่นนั้น ทรงเปรียบเหมือนคนถูกลูกศรไปให้หมอผ่าตัดถอนเอาลูกศรออกแล้ว แต่กินของแสลงและไม่รักษาปากแผลให้ดีแผลก็อาจกำเริบทำให้ถึงตายหรือทุกปางตายได้ และเหมือนบุคคลที่ไม่กินของแสลงรักษาปากแผลดีแผลก็ไม่กำเริบ ตรัสต่อไปว่าภิกษุผู้สำรวมในอายตนะหกมีตาหูเป็นต้น รู้ว่ากิเลสเป็นรากของความทุกข์เป็นผู้ไม่มีกิเลสหลุดพ้นเพราะสิ้นกิเลสแล้ว ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะนำกายเข้าไปเกลือกลั้วในสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสและคิดในทางที่เป็นกิเลส เปรียบเหมือนคนผู้รักชีวิตย่อมไม่ดื่มยาพิษไม่ยื่นมือหรือหัวแม่มือหัวแม่เท้าเข้าหางูพิษ